และนี่ก็คือเรื่องราวของผู้ที่อยากเป็นสายฟรีอันดับหนึ่งของวงการ และชื่อของเขานั่นก็คือ
คืออะไรวะ
ชายอัดนั่นเอง
ชื่ออะไรวะ ลาบแท้
เขาใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นอันดับหนึ่งของวงการ LINE Rangers แต่ความฝันของเขานั้นเหมือนความฝันของเด็กประถมป.1 ป.2 เขาจะเป็นได้หรือไม่ โปรดติดตาม
ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมชายอัดสายฟรีคนดีคนเดิมอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผม LINE Rangers ได้อัปเดตมาแล้วครับผมทางด้านของฉลอง9ปีครับผมโอ้โหอยู่กับ ไลน์ ผมได้อยู่กับ LINE Rangers มานานนะ เป็นคนหนึ่งที่แบบ ตอนเกมเปิดใหม่ๆอ่ะโอ้โหอยู่นะแต่รหัสไม่อยู่นะ การอัปเดตในรอบนี้ครับผมตัว limited ที่มาใหม่ก็คือ ลูกรักนะครับผม แชมเปญเฮ้ย อะไรวะ คือก่อนผมจะอัดคลิปเนี่ย ผมดูมาละ มันออกไป1ตัวพอ รอบนี้มึงออกไป8ตัวเกินไปเปล่า ไปรุ่น แม่งมึงใช้อะไรวะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบ คิดว่าน่าจะ โกงน่าดูนะครับผม คือ มันยิงแบบสุดแมปอะ กูนึกว่าเป็ดไอ้เหี้ยกูนึกว่าไอ้แซลลี่เป็ดไอ้ชิบหาย นะครับผม เกมก็อาจจะ หน่อยเพราะว่าเพิ่งเปิดนะครับผมเนี่ย แล้วพอเข้ามาทุกคนจะได้ตัวแจกฟรีตัวนี้ครับผมโอ้โหแบบ ไม่เป็นตัวที่ ดีใช้ได้นะ คือ ถ้าไม่มีตัวแบบพวก damage น้ำเนี่ยก็ใช้ได้ครับผมแต่ว่ามันจะไม่ค่อยสุดสักเท่าไหร่ ก็เป็นตัวแจกฟรีอ่ะ คือเขาแจกให้ก็ดีอยู่แล้วอ่ะ นะ ทางด้านของแชมเปญนะครับผมคือ เหมือนกับแชมเปญแบบอันนั้นเลยนะ ที่ผมเคยใช้นะครับผมแต่ว่า damage ก็จะเยอะขึ้นเป็น 2,000% แล้วก็ไม่มี damage ต่อเนื่องนะครับผม ก็ ถ้าใส่ของดีๆ burst แรงๆเนี่ยผมว่าน่าจะได้อยู่อะ แล้วก็อันนี้ skill buff นะครับผมของแชมเปญน่าจะ buff แม่นยำทักษะ35มั้ง แล้วก็อัตราการใช้ทักษะนี่ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับผมประมาณ50แต่ว่าอันนี้ก็น้อยนิดนึงแต่ก็ดี น่าจะ buff ให้เพื่อนได้นะครับผม แล้วก็ skill นี่ก็กินเกียนทางนั้นสร้างร่างโคแล้วก็ ต่อต้านทักษะ นะครับผมของธาตุมืดคือต่อต้านกันเองนะครับผมแล้วก็9ดาวแล้วก็ดีเหมือนกัน นะฮะ ส่วนตัวที่มาใหม่นะครับผมมี3ตัว นี่ครับ เป็นแซลลี่ธาตุมืดคือไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามีธาตุมืด2ตัวเข้ามาไม่แบบ แปลกๆมันต้องเป็นธาตุแสงหรือไม่ก็แบบเป็นธาตุอะไรอย่างหนึ่งแต่มึงเอามืดเข้ามา2ตัวครับผม ตัวหนึ่งเป็น limited อีกตัวหนึ่งเป็นตัวตู้นะฮะ skill ก็นะครับผมทำให้ศัตรูชะงัก5วินี่ รู้สึก สุดยอดแล้วแต่ไม่ทะลุอมตะนะครับผม <laughs> คือมันก็มีความ ไม่เชื่อมั่นในตัวแม่งสักเท่าไหร่ คือถ้าฝั่งนู้นแม่ง buff มานี่คือไอ้เหี้ย มึงเลื้อนเลยนะ แล้วก็ buff นะผมเพิ่มอัตราการหลบหลีกทักษะเนี่ย 60% คือเยอะมากนะผมเหมือน แบบว่า เบลล็อกอะไรพวกนี้ เอมิเลียอะไรเงี้ย แล้วก็ reset ทักษะนะครับผมทำให้เพื่อนเราใช้ทักษะบ่อยขึ้นนะครับผม ใช้อีกรอบ แล้วก็โจมตีครั้งสุดท้ายเหมือนไอ้นี่เลย เหมือนซูชิบอย <laughs> เหมือนไอ้ไว้เด็กบ้านซูชินะครับผมแล้วก็ skill 9ดาวก็ใช้ได้อยู่นะฮะ ก็ไม่ถือว่าแย่เท่าไหร่นะครับผมอีก2ตัวอย่าไปดูครับเลื้อน <laughs> คือก็ไอ้มูนรับลูกก็ดีเหมือนกันนะผมเป็นตัวแทงนะผมตัวแทงธาตุไม้นะ คือแม่งเพิ่มเลือดแบบ 100% อ่ะแต่ตอนนี้กูว่าแบบเกมแม่งเริ่มไม่ 100% ละ <laughs> นะฮะ ว่า เรามาสุ่มกันเลยดีกว่า ถามว่าอยากได้อะไรอยากได้ มูนนะผม ไม่อยากได้ตัวมืดตัวนี้ นะเนี่ยมูน ก็ฟื้นฟู 100% เลยโอ้โห ก็อันนี้ ทำความเสียหาย 3,000% แล้วก็ลดพลังป้องกัน ทางกายภาพละเวทเฮ้ยกายภาพละเวทเลยเหรอเชี่ยอย่างนี้แบบ โดน skill แรงขึ้นนะเนี่ย แล้วก็เป็น skill สุดเกียร์นะผมฟื้นฟูพลังโอ้โหถ้าเป็นเฮือกสุดท้ายนี่กูว่าน่าจะเกรียน ส่วนอันนี้เป็นตู้ ครบรอบ9ปีผมว่าแบบที่เด็ดๆเลยนะมีตัวบินโคนี่กบแล้วก็ แซลลี่ช็อตกันแบบ แซลลี่อะไรนะ ช็อกโกบานาน่า แต่ว่าไม่รู้ว่ามีตัวอื่นอีกหรือเปล่าตัวบินตัวกันบินนี่ก็ใช้ได้ มา เดี๋ยวกัน ใช้สูตรแบบประจำ นะครับผม1 2กดช้าๆนะครับผมถ้าเรากดเร็วเนี่ยเกมแม่งก็แบบให้เกลือเราเร็วขึ้นนะผม มูน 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 ถ้ามูนมาผมกี้นะผมบอกเลยนะ ฮึบ ลูกเสือเมอร์รี่ เรียกได้ว่าเพลงมากันเลยทีเดียวนะ ขนลุกขนพองเลยเหี้ยเย็ดแม่อยากจะบอก รีหน่อยละกัน ใจเริ่มไม่อยู่กับที่แล้วครับผม โอ้ยแต่ก็ไม่ได้อยากได้อะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าได้มาก็ดี <laughs> ได้มาคือดีแล้วผมสามารถเอาเป็นแบบตัวยื้อให้ ตัวแท้งฝั่งเราได้แล้วก็บัฟให้เพื่อนเราหน่อยนิดนึงฟื้นเลือดตั้ง 100% เลยนะ เหมือนฮันจิอ่ะ ฮันจิไอโคโรโบไททันรอบ2นะครับผม รอบนี้ผมใช้สูตรก่อนสุดหน่อยละการกดยกเลิกไป7รอบ4 5 6 7แล้วก็ไปใช่ปะวะ <laughs> ลืมแล้วช่างแม่ง มาหมุน หมุน จึ๊บจึ๊บมาเป็น ฟองสบู่ไปเลยละกันกดไปเลย ย้ำ เกลือแล้วเกลืออีกไปเลยละกันท่านผู้ชม แม่งช้าอีกเกลือแล้ว <laughs> เกลือ ฮันนี่ผู้แข็งแกร่งฮันนี่ผู้แข็งแกร่งแข็งแกร่งจริงหรือเปล่าโม้ป่ะเนี่ย เรดแรปเตอร์ออกมาก่อนเลยละกัน เกลือแล้วประทานกดยกเลิกหนึ่งทีโอ้โหจุกวงการเกม แล้ว มาเป็นเกลือกูรู้เลยไอ้เหี้ยเย็ดแม่มึงช้าสักขนาดนี้ นะครับผม เกมเปิดมาแล้วยังไม่ถึงชั่วโมงนะเปิด2บะไอ้โอ้ยเหี้ยลิ้นพันเลยสัส เกมเปิดตอน2 ทุ่มนะครับผมโอ้โห หายใจแทบไม่ทัน กดไปหนึ่งที ว่ามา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 แล้วผมขอปิดตาผมขอปิดตาเลยละกันเอ้ย ตัวอะไรวะคุณผู้ชม คุณผู้ชมตัวอะไร โอ้โหเดียวเป็นมูล ผมเหลืองมาเลยนะมึง มูลหน้าตาแปลกๆแล้วก็มา ต่อที่ตู้ ฉลอง9 ปีมึงดูดิกูจะดูดิ ฉลอง9 ปีมึงอะนะเปิดตั้ง9 ปีอยู่ตั้ง9 ปีแล้วไม่ออกสักทีไม่ออกสักทีไม่ออกสักทีหมายถึงตัวดีๆอ่ะไม่ใช่ลุงแถวบ้าน อุ้ยมูลกีตาร์เกลือแดก <laughs> มูลกีตาร์ใช้ไม่ได้ผมอย่าไปทะลึ่งใช้นะ ให้ผมใช้คนเดียวพอ แล้ว รอบสอง ดึบ ติวย รถเข็นกาย ชนเผา ฟิชู วิโอ้โหย ตัวดีครับตัวดีแต่กูมีแล้วเอามาทำอะไร ไปต่อเลยแล้วกัน แล้วหมุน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 แล้ว รอบนี้ให้มันอ้าปากหน่อยลืมตาอ้าปาก จึ๊บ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 ตาโต ไม่ต้องลุ้น บอกให้เลยไม่ต้องลุ้นนะผม ก็เรียกได้ว่าเกลือกันไปเลยแล้วกันนะครับผม ไปต่อรอบสุดท้ายดูดิ ดูดิ9ปีมึงอะ9ปีมึงอะเห็นใจกูเปล่า มันมีตัวอะไรดีๆดีกว่าในตู้เนี่ย <laughs> มันมีตัว อะไรดีๆหรือเปล่าขาประจำทั้งนั้นเลย ไอ้เหี้ยบ้าไปแล้ว แม่งเอ้ย ดู skill ฟิชชูหน่อย สะท้อน ไม่ต้องไปใช้ ไม่ต้องไปใช้ตัวแม่งอ่ะ ย่อยทิ้งซะ นะครับผมเกลือแดก เรียกได้ว่าเกลือแดกแต่ว่าเราไม่ได้เอาตัวในตู้นี้ครับผมเราไปเอาของนะครับผม เร็วๆสิเว้ยเฮ้ยมึงหมุนอะไรนักหนาโอ้โห ยายกูเกิดใหม่แล้วมั้งนี่ดี นะครับผม ก็อย่าไปว่าอะไรมากครับผมเกมแม่งเพิ่งเปิดนะครับผม แล้วก็ มีเกียร์ใหม่เข้ามาครับผมเป็นดาวกระจายเลี้ยวนาดนะฮะ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่านะครับผมดาวกระจายเลี้ยวนาดนะ แต่ว่าเราไปดูของที่เราได้กันเลยดีกว่านะครับผม สุ่มไม่รู้สูงสุดกี่ครั้งวะ7 ครั้งมั้งฮะ กี่ครั้งวะ13 15 18 20 ครั้งนะผม แล้วดูครับ อันนี้ลืมบอกครับผมคือเนี่ยแค่เข้ามาล็อกอินคุณได้ของเนี้ย ตอนกูเล่นแรกๆทำไมมึงไม่ให้อะไรดีๆว่าวงการนะสัตว์เดี๋ยวกูต่อยนะครับผมจิตวิญญาณกูออกมาชกต่อยกับ GM นะ <laughs> ได้หินปลุกพลังนะครับผมไอโคนี่แจกฟรีนะครับผมคือถ้าเรา อัพมันเนี่ย ก็จะได้ของทำ9ดาวนะครับผม เยอะแยะมากมายนะฮะ แต่ว่า อุ้ยมีโคนี่เชียร์ลีดเดอร์อีกตัวหนึ่งนะครับผม รับมา แล้วก็อันนี้หีบ Ranger 8 ดาวผมได้อะไรบ้างวะ ไม่รู้ครับ เอามาทำหอกอะไรวะตัวเนี้ย เงาตัวบินไว้กูดีกว่านะ เกลือแดก นะครับผม คลิปนี้ ก็เรียกได้ว่า นะ เหมือนเดิม เหมือนปีที่แล้วเลย <laughs> เกลือเหมือนปีที่แล้ว ไม่รู้ว่ามันมีไอ้นี่ครับบาวตัวตลกหรือเปล่า ถ้าเปิดแล้วเจอก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม แนะนำนะ บาวตัวตลก อย่าไปย่อยนะครับผม อย่าบ้าจี้ไปย่อย <laughs> ตัวแม่งดีนะ เกลือ เกลือ เกลือที่ได้มา กองโตโต้ นี่ คือแบบ มึงทำห่าอะไรวะ มึงทำ9ดาวไหมทำ อะไรครับผม โห แบบ แม่ง ตัวแม่งกังอ่ะ <laughs> ตัวแม่งกังอ่ะ คือมึงอัพ9ดาวไอ้นี่มายังดีกว่านะ อันนี้ ได้มา ไอ้นี่เหมือนกัน ไอ้นี่เหมือนกัน มึงแบบ มึงทำมาทำไมวะ ทำมาทำไมวงการ มันไม่ทะลุอมตะ อันนี้ยกเลิก ทักษะอมตะศัตรู แต่ว่า มึงเอายกเลิกทักษะอมตะศัตรูเนี่ย มาใส่ skill นี้จะดีกว่า บอกได้เลย เอามาห้าม skill ใช้ เอ้ย ห้าม skill ใช้ ห้ามศัตรูใช้ มันเริ่มเมาแล้ว เริ่มหนัก อาการเริ่มหนัก อันนี้ผมเพิ่งดูเหมือนกันนะว่ามันเป็นอย่างงี้ แล้วผมคลิปนี้ก็ ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละ นะผม ก็เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะ LINE Rangers แล้วผมยิ่งเล่นเกมยิ่งเกลือนะครับผม เจริญเจริญครับผม ก็มาที่ว่าเลวินต้องแพ้ลานะ เพราะลาไปก่อน สวัสดีครับ